สบายดีสุขุสุคนมื้อนี้ก็น่าก็มาเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ มาเยี่ยมเอิงอาการอ้ายเนาะ ฮะว่าเป็นจังไดแหน่ ตอนนี้ก็ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เป็นไดเด่นอาการ
พอย่างได้อยู่ ย่างกับบุยไว้เป็นเก่าแล้วยังเจ็บ
<laughs> ย่างได้แต่แล่นยังบ่ได้เนาะยังเย็กเซลเย็กเซลเลยพี่น้องเอ้ย
ย่างเอ็นยังจ่องเลย
อืมเพราะว่า
งอน
เส้นเอ็นขาดเนาะ
ประมาณอีกสามสี่มื้อก็ได้
นี่พี่น้อง
บ่ได้ใส่แล้วสามสี่มื้อ
ถือว่า
ยังน้ำนองยังไหล
เริ่มเก้าสิบ เก้าสิบไปเนาะเด่นเนาะ นี่พี่น้อง
ย่างได้อยู่
อย่างน้อยบ่ได้ซักแล้วมาไม่ไม่กันเท้าเด้อ
ของสองสามมื้อยังซักไปอยู่แล้วก่อน
อืมแต่
มันเอ็นมันเข่งย่าง
แต่คล้ายๆเนี่ยแล้วเนาะ
ย่างเจ้าประคังหาเดียวบ่ได้บ่มีแนวครึ่ง
แม่นเลย
ต้องเอาแนวครึ่งไปนะ
ต้อง
ประมาณสองสามมื้อน่าจะได้อยู่ แต่ข้ากับข้าคืนนี้บ่เจ็บปานใดแต่ละคืนนอนปวดก็ปวด ทำได้ว่าเลย
ในแขนได้ไข้หรือบ่ในแขน
นี่ไข่
อืม
พอแต่จักสิมันมันถึงยังไข่บ่ลงเลย บ่เลย กระดูกยังกระดูกพ่นออกมาหน่อย
อืมหลุด ทำบ่ได้เนาะ ซ้ำ
อ่ะสบายดีเด้อกันหน้าเอ้ยมันเล่นยากแม่ วันนี้
<laughs> แม่ซีพี่น้องเอ้ย
ฮักกันหน้าไว้ลูกกันละ
หลานเด้อ
แบงก็เอาเออ
เออ แม่มืด อยู่ไทยเด้อแม่เด้อ
แม่ก็บ่ได้มาเนาะแม่อยู่ไทยผมมาบ่ได้
ติดโควิดมาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ว่าด่านยังทันเปิดเนาะ
แม่นแหละ
อยู่ฝั่งไทย เฮ็ดหยังกินแต่เช้านี่แม่ซี
ยังบ่ทันได้มีหยังมื้อนี้ว่า
เออยังบ่ทันไปซื้อของกินเนาะ
แต่สิกินหยัง
นี่แม่ซีเพิ่นก็ซื้อไก่มาเด้อพี่น้องเด้อมาคั่วให้กะนากิน <laughs> กินเบิดทุกคนแหละเนาะอ้อ
ชั่วเนาะ
น้องใส่หัวสิไข่
กันยังไข่
ข่า สิต้มซั่วบ่แม่ซี
ต้มซั่วเอาเนาะต้มมันต้ม
เก็บยา
เพิ่นสิต้มซั่วเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วแหละ ต้มซั่ว
ไก่ลาดเนาะแม่ซีไก่ตี
ไก่แม่ไข่ได้
แม่ไข่อีกพี่น้องเอ้ย
ทั้งไข่ทั้งอะนะ ทั้งคอ ทั้งตับทั้งไต ปีก
สวนหลังบ้านเพิ่นก็ปลูกผักหลายชนิดเด้อพี่น้องเด้อผักขาวทองและผักแพรวเนาะ ว้าโธ่พี่น้องเอ้ย
พักกันนั่นได้ฮะ
ผักนางเลิศ
พักนั่งเลยพักกันนะ
สีดาต้นสีดาพี่น้องเอ้ย
มึงเด้อ งาม
แม่ซีเพิ่นก็สิเอาหัวขาเด้อพี่น้องเด้อ
หัวขาโอ้ยตัวนี้ก้อใหญ่เอาตัวนี้เลยนี่
อืม
เอาตัวนี้เลยหัวใหญ่แท้ๆนี่
บ่แม่ซีเอาตัวนี้แหละ
เอาตัวนี้บ่
อืมตัวนี้ก็ใหญ่กว่า
ตัวนี้ก้อใหญ่แล้วก็ก็ขึ้นเฮ็ดได้บ่มีอ่ะนะ บ่มีเสียมบาทนี่
มีดก็ได้เหรอ
โอ้ยไม่เจออันอันนั้น
มาสิเอามา
ฮะอ่ะอันน่ะหัวเพิ่มช่องขึ้น
อันนี้ก็ผักแพรวเด้อพี่น้องเด้อสั่งเดินไปเก็บน้ำพดแล้วแม่ซีก็ใส่อันนี้เนาะ
อืม
ใส่ไก่ลงไปพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นสีต้มซั่วเด้อพี่น้องเด้อ
ต้มซั่ว
โอ้ยตอนนี้ก็พดเลยพี่น้องเอ้ย
จะกินแจ่วกะปิหรือจะกินแจ่วยังเอ้ย
ต้มไก่ต้มไก่มาเด้อ
ธรรมดาปลาแดกบ่
ตอนนี้ก็แม่ซีก็ตำแจ่วแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ ได้หลายเลยพี่น้องเอ้ยแม่ซีเห็นอะไรบัดนี้
โอ้เสือมาชั่วได้บัดนี้เนาะ
เออเป็นเสือออกมาสวดเด้อพี่น้องเด้อใส่ผักแพรวเนาะแม่ซีเนาะ
นี่ตัดตัด แม่แล้ว มันก็มันยังแข็งอยู่บ่ คือว่าเป็นแนวนั้น
เออมันปวดตัวยาละไก่ใหญ่
มันไก่ถังเนาะ
ไก่แม่ แม่น
แต่หึงเลยเด้
อืมพี่น้องเอ้ย
อืม
เพิ่นก็จัดมาแล้วลูกชายมาเยี่ยมหน่อยนึง ก็ซื้อขาไก่บักใหญ่ให้กินเนาะก็ขอมกขอบใจแม่ซีหลายๆขาไก่ใหญ่
อืม ได้ปะ
แม่ไข่ได้พี่น้องเอ้ย
ไปมีไข่เด้อ
ก็ตักแล้วเด้อแม่ซีเด้อ
อืม
แม่ซีตักแล้วนะพี่น้อง
อืม
ต้องมีนะ
ต้มไก่
สั่ว
ซั่วไก่พี่น้องเพิ่นบ่ใส่เผ็ดปานใดเนาะเบิ่งตามตาม
แม่นแหละ บ่บ่เพชรไปไหนได้
สีสันนี่บ่เผ็ดปานใดเนาะพี่น้อง เออ
เพชรแต่เจ้า
สร้างเด่นก็เตรียมแล้วเนาะ
นี่แหละ
เตรียมบัว
เตรียมบวงเตรียมเลย
จัดบัว
เจ้าเจ้าเห็ดอยู่บ่แม่
แล้วแล้วแจว
เพิ่นก็มีคนอุปถัมภ์กันได้เพิ่นเองกันพี่น้องเอ้ย
ฮะสบายดีพี่น้อง
เออ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อ
อ่ะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำกันเด้อตอนเช้าได้นี่
กินข้าวตอนตอนตอนเช้า มากกับเป็นแม่ขาไก่ตัวหนึ่ง
กันหน้าเพิ่นมาแหว่ได้นี่
ขาไก่
ร้านการครับก็
ขาไก่สู่เพิ่นกิน
แม่อยากกินน้ำ
อ๋อมันจะแซ่บเลยเจ้าเห็นในแกงมันต้ม
สู้อ่ะ
มาส่งน้องลุงแล้วก็มาเยี่ยมอ้ายนะพี่น้อง เบิ่งอาการแล้วก็
เอาก่อน
อ่านี่ ก่อน
อยากกินน้ำ
อยากกินน้ำก็บ่
ต่อไปนี้พี่น้องอ๋อ
โอ้
นั่งใกล้ดีแม่
ขอบคุณลืม
เอามาลงมือเลย
นั่งนั่งดีแม่
อืม กำลังหิวข้าวพอดีว่าสิไปกินกับเปียก
แม่ ไม่อยากนั่งน้ำเจ้า
โอ้ย นั่งใส่กระนั่งเด้อ
แซ่บ กินไปก่อน
อืมก่อน อืม เอายับไปลูกยับไป ยับไปอีกอืม
แม่เอาตับไปไหนตับมัน
โอ้ยเข้าเข้า
เป็นคาไข่แม่ไข่พี่น้อง
เบิ่งตักก่อน ไปมีไข่ตัวหนึ่ง
ตับมาในหนึ่ง
เออกินตับมันบ่หมดแล้วตับบ่ เอา เอาลูก อันนั้นไปในห้องเลย
กินเลยกินลง
เออ แม่นเลย
แม่ป้อนนะ ตับ
อืมแซ่บไหมพี่
พอดีบ่
อืมแซ่บก็แซ่บ
อืม
ตับตับ
อืม
ตับ
พอแต่แข็งเนาะ คือแข็งแข็ง ดูมันไก่ไก่นั่นบ่วะ
ไอ้โปรตีน
ไก่หยาบ่
อยาก นะ ไก่ช่วงมันมันบ่ได้เพราะว่ามัน มันฮอดอันนั้นเด้
แม่นละ
ธรรมดามันฮอดอันนั้นหมดแล้วแนวมันเจ็ดเจ็ดสองคุณมัน
ใครอยากแก่ก็แข็ง
แม่นละ อืม เพราะว่าแข็งโอ้ย
อืมอ่า
แนวยอมแท้อะ
ไก่ บริษัท
ไก่หยา
มาเอาน้ำ
อืม
ยิ่งก็มา
แล้วใส่น้ำเลยนะ
เยี่ยมแม่พี่น้องเลย ก็บ่ได้ถ่ายคลิป
เราก็เมื่อยบ้าน
มันบอก
เมื่อยบ่ไหว
เหมือนเราไปซักยามาคืนเลย
เอาใส่น้ำใส่น้ำเลย
เมื่อไรจะ
อืมขาปลาคือหลักบ่
เอาห้าง ย่างเราไปเรื่อยสุดเขาจะโลก มันเมื่อย
เอาว่าจะไปกวดทำไมกวดต้องบนเก่าเป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่านะอันนี้เราซักเลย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 มันบ่ได้อีกได้คำบอกแม่นพวกปากนะบนเก่าเลยไปแซักเบิ้งค่อยว่า
ไปเอา อ๋อเราก็ไปเช็คอยู่
ไปสุก่อนน่ะมันห้าแสนใด วันก่อนน่ะสองพันบาท
เอาใส่น้ำไหนเอาใส่น้ำ
วันก่อนพ่อโตเอาไปพุ่นมันนี่ซักกันนี่หันแม่นอยู่โทษเราแต่มันขึ้นแล้วกว่าเก่าใด อันนี้กินบ่ได้เลยนี่กินอยู่คืนเลย
อืม
ข้าวเหนียวนี่
อืม
บ่ได้เลยถือว่ามันบ่หักแล้วค่อยว่า
หลายปีหมดแล้วยังใหม่ยังหมดตัวนี้
แล้วเนาะไปสิ
ยังมันปีได้
หกเดือนมันก็กินได้แล้วข้าวเหนียวข้าวเจ้า เอาเมื่อก็คือ อาหารคือกันนี่
ไข่มันบ่เนี่ย
กินโลดกินโลดลูกไข่มันนั่นแหละ
เสียงเพลงก็มาแต่ห้านลุงเป็ดอยู่พี่น้อง
<laughs> พอดีเหมาะ อันนี้ จะเขาไปเปิดได้เลยครับ
อือฮึ แบบ
อิ่มเลยเด้อแต่ละคลิป
อังกรอิ่มพี่น้อง
เอาก็อิ่มนะ
พ่อก็ไปขับรถพี่น้องเอ้ย ไปอยู่นะ
ขับรถดุด
แม่
อืมเอาไว้ใช้ดุดดุด ไปอยู่
ทุกๆวันอาทิตย์เพิ่นสิได้มาพี่น้องเพราะว่า เขาให้โอกาสพักเนาะมื้อเดียว
แม่นแหละ
เอาไปดุดดุดดุด
มาหนึ่งสองสามมื้อเรามา
เป็นอยู่เพิ่นว่า สินดับสินเด้งก็เป็นมาเป็นหยุด
แม่นแหละ
อยู่ป่า เอาไปดุดดุดดุด
กินเขา
เป็นยังไงไปเก็บผ่านเราเลยกัน ไปจุดถ่าน
เจ็บมาเมียก็ได้นะ
อายุสิบสาวสอง
นักยังเราไปล่ออยู่แล้ว
เก็บถึงยามยามผุน
มันเห็นดังเนาะ
ไปเขาก็จกไปก็คาดขบวนแล้วนะอย่าง
อืม
ข้องมึงไงกับเพื่อนกับเพื่อนนี่พอดูต้นตองมาเขาจูดเหมือนน้ำมันเขาจูด
เจ้าอยากไปเนาะ
มันเป็นธนาคารมากก็คอยเอาเอา
เบิ่งแมวให้แมวให้นะ
ใส่มัน
แมวให้
ใส่มัน
ใส่ใส่
แบบนั้นแหละครับบุกเบิก
เอากระสอบไปใส่แล้วเลย
นี่นี่สินี่
เอาใจมัน
บ่มีไข่
มันขายเขาว่าดังว่า
อย่าดื้อหลายเด้อ
ยำผล
คืนนี้เขาจะดุดโฮมโฮมกัน
อืมโฮมแล้ว
ผ่านเป็นราคาได้ยำผล หาวิชาพัน
มันบ่อยากมีได้ เดี๋ยวนี้ไม่
ไปทั้งสิบแปดพันช่วง เราเขาการตัวนี้
แบบนั้น
ไม่ก็เพิ่นบ่อยากให้อันบักไม้เลยเดี๋ยวนี้ฮะ พวกป่าไม้เพิ่นกวดอยู่บ่ได้ เหตุการณ์นะอันนั้นบ่คือบุกเบิกและอันนั้นของอัน หลักเพิ่นนั่นวางลงมา จังว่าอันนั้นได้ อันนี้บ่ได้นะอันนี้ ทางไม้ทางป่าไปแล้ว
ต่อ
โอ้นอนถักลงมา
โซลาตัดไม่โซลาป่า บุกเบิกและเพียงที่เด็กกด
แม่นแล้ว
เยี่ยมไปเลยสมัย
ไก่มันเป็นไก่เหนียวไก่แล้วมาจากไทย
เนาะคือเหนียวเนาะ
ห้อยแสง
ต้องเป็นนะ
แสงกล้วยแทน
ไก่แก่เห็นก็แบบนี้อย่างเหนียว
ย่อมนะเฮา แต่เก่าไก่บ้านเฮาโดทำให้มันละเปื่อยเลย
มันพันไก่ไทยเลยนะ
อืม อืมพันพันไทย
ไก่บ้านเอาไก่น้อยอย่างมันอุ่นนะ
มึงได้ ฮอตเต็กอาทิ
โอ้โห ตัวเทียงวันเขาเด้อมันจะเปื่อย
ทำนี่นะ
อืม พันมันอ่ะ
เอาคลิปนี้ก็น่าสิลาพี่น้องไปก่อนเลยพี่น้อง อย่าลืมติดตามรับชมคลิปต่อไปเลยพี่น้อง
อย่าลืมติดตามช่องอาโตติโน่เด้อ
บ๊ายบายพี่น้อง
เด้อมันพอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
ไปเด้อ อย่าลืมติดตามช่องอาโตติโน่เด้อ
ร้านก็จะควบขนาดพี่น้อง ขอบคุณเด้อแม่ซีเลี้ยงเขา
อย่าลืมติดตามช่องอาโตหนึ่ง
ไก่แม่ไข่ตัวบักใหญ่พี่น้อง
ฮอดหนึ่งล้าน
ยกลูกแม่บัด
แซ่บหลาย
วิวเด้อ
หลวงกินแล้ว ไก่สั่งเด่นเซ็ต
อืม